ตอนนี้เจอกันเป็นกลเอร์นตอนนี้เข้าไปดูกันบายมากฝั่นี้ห an ันจากกเจอพยุงใอเคนเป็นใน้าคู่ตอนนี้เข้ากัทีผ้ากันมากพวงแหววโอเแล้วไปเจอกันเลยเอาเลยเปนหนอยเมื่อ่กบคู่ี่เอย คือหมื่นแท้

ลองช้ไปแล้วไอ้ตัวนึงลองดอกไม้อีกแลเขอแก่โจอะไรเขายังไหลอยู่นะไหลอืมว่าอะไรบ้างขู่ป่าเป็นน้ำเหือล่ะน้องีอะไรอ่ะ

เฮ้ยห่านตัวนึงสิไปแล้วหาอยู่ดุงฮะอีดุงอยู่กอกอันนี้ตัวนึงหงอ2ตัวอยู่ดุงฮนะอยู่กอันนี้ขาวๆอยู่ดุงตนี้กําลังเป็นสรด้วยเนาะนําเหือ ป่ามรกาศนองพี่น้องน้องว่าล้างจ่ายก็พนุขเอาขึ้นมามามแตงมน้องเวเนี่มาเสอเียวบึงนอกเียวบึงอันน้าเนาะนะู สาพนดมเป็นูกจาเ็นู่ะไเี่ยปามากเอเลียบาทที่สามาปลากินเพีนาปลากินเพเดี๋ยจีบ่อยป้าสค่พีองกินเนาะจับติ๊บติ๊บติ๊บติบรเนาะรู เนีดนมันบักงานโอ้โหนอะเนอเนะบักโอ้ณหพูป่าคนไปไปเดียวนะโอ้โหอะไรอ่ะบ่นเนี่ยงององอเออ

มีเยอะนอก่านั้นสุดเนสัปดาห์ที่1โจเย์ในตัวนี้ทำจใติดตามคำตุบจนจบโอเคไป